Presented by EA Creator Network เราพาเด็กหญิงขายน้ำมะนาวหน้าบ้าน เพื่อสานฝันการเก็บเงินซื้อลูกหมาตัวแรก ลูกสาวของซิมที่เล่น Rags to Riches ในเกม The Sims 4 หรือเริ่มต้นจาก0 บาท จนมีคฤหาสน์และบริษัทยิ่งใหญ่ขนาดนี้ จะหาเงินเป็นกอบเป็นกำเหมือนรุ่นแม่เขาได้หรือไม่คะ ก่อนที่มาถึงจุดนี้เราดูกันค่ะว่า 2-3 วันที่แล้วเกิดอะไรขึ้นค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ เรากลับมาอยู่กันที่คฤหาสน์เทอร์เนอร์กันอีกแล้ว ดูกี่ทีก็ไม่อยากเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันเริ่มจากศูนย์จริง ๆ ใหญ่มาก และครั้งที่แล้วเราก็ค้นพบว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนของคฤหาสน์นี้สูงถึง 28,000 simoleon ต่อเดือนค่ะ ซึ่งรุ่นลูกอย่างเด็กชายวายก็ได้ทำการหาเงินช่วยครอบครัว ขายไวน์หน้าบ้านจนมีเงิน 92,000แล้วนะคะ ตอนนี้ ซึ่งน้องเป็นคนที่ชอบเต้นบัลเล่ต์มาก ฉะนั้นแล้วจะให้น้องมา train บัลเล่ต์เพื่อเพิ่มความสนุกตรงนี้ค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วคือลูกสาวคนเล็กหรือน้องไอวี่ก็ได้พัฒนาทักษะทุกอย่างจนเต็ม 10 หมดเลยเหมือนกันค่ะ จริงๆแผนวันนี้มีหลายอย่างเลยค่ะที่ต้องทำนะอันดับแรกเรื่องของสวนตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมบอกว่าให้ติดสปริงเกิลใช่ไหมอันไหนที่จัดการเสร็จแล้วก็เปิดสปริงเกิลเลยค่ะ โอเค ทุกอย่างดูดีขอบคุณคอมเมนต์คุณผู้ชมด้วยค่ะ นอกจากนี้แผนต่อไปคือเราจะขยายห้องทำงานให้วายค่ะ เราลืมเอา station อัดวิดีโอคืนให้น้องน้องกำลังเป็นผู้มีชื่อเสียง ผลิต vlog กำลังดัง สีดำไปด้วยกันเลยไหมมี streaming deck แบบนี้แล้วก็โอเคนี่ streaming station เสร็จแล้วเก้าอี้ที่เข้าทีมี 3 แบบนะคะ แต่เราจะ go with this one เราชอบอันนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นประเพณีใหม่ของช่องหรือไง เปิดซีรีส์นี้มาทีไรจะต้องได้สร้าง study trend และอัดวิดีโอตรงนี้ได้เลยจริง ๆ ด้วยค่ะ mod ของคุณราวาชีนนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะไว้ให้ใน description เนาะ เดี๋ยวเราให้น้องอัดวิดีโอสักอันหนึ่งดีกว่าค่ะ inspiring vlog แถม skill video production ก็ขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยค่ะ ถ้าจบวันนี้แล้วนะคะ เราจะให้น้องวายโทรไปลาโรงเรียนค่ะ เพราะว่าเราจะไปจัดวันเกิดให้น้องวายโดยการไปตั้งแคมป์ครอบครัวกัน น่าตื่นเต้นไหม ตอนนี้อยู่ในเลเวล 4กำลังขึ้นไปเลเวล 5 ในขณะที่ตัดต่อวิดีโอ skill นี้ก็จะขึ้นไปด้วยนะคะ และลืมเล่า ครั้งที่แล้วน้องวายปล่อยบ้านเช่าใช่ไหม noti นี่ก็เด้งขึ้นมาค่ะ Aubrey Arnett did not pay the 500 simoleon in the rent เขาบอกว่านางไม่ได้จ่ายนางหัวขโมย เราสามารถที่จะ evict เขาหรือว่าไล่เขาออกไปได้อะค่าไล่ 150 simoleon เดี๋ยวนะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ความผิดเราทำไมเราต้องเสียเงินวะ ถ้าอย่างนั้นเราลองรออาทิตย์หน้าไหมเผื่อเขาจ่ายตอนนี้เราก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แต่ถ้าไม่จ่ายเราไปเคาะประตูบ้านเลย ซึ่งแน่นอนหลังจากที่น้องวาย age up ด้วยการเป่าเค้กแล้ววันต่อมาก็จะให้เจ้าไอวี่เป่าเค้กด้วยค่ะ โอเค ทั้งบ้านก็หลับแล้วค่ะ ตื่นสักเที่ยงก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไป camping เน้นเวลากิจกรรมรอบกองไฟตอนเย็นเอาค่ะ แม่บ้านบ่นค่ะว่าน้ำสกปรกเต็มพื้นเลยแล้วมันเป็นพื้นหญ้ามันเช็ดไม่ได้ อ้าวเช็ดเฉยเลย เดี๋ยวก่อนจะไปเที่ยวต้องใช้เงินใช่ไหมเดี๋ยวให้ไอรีนมาขายแอปเปิลสดๆ พวกนี้ออกไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนจัดกระเป๋าพร้อมแล้วบ่าย2รอให้วายตัดวิดีโอเสร็จจะได้ไปค่ะ Take a vacation ทั้งครอบครัวกันค่ะ ตอนนี้ไอรีนไม่ยอมโทรจองรถสักที เพราะว่าอยากจะดูสวนก่อน โอ้ยความรักสวนของนางนั้น ไปทั้งหมด 3 วันเผื่อเหลือเผื่อขาดใช้เงินแค่ 2,500 เอง เย่เย่เย่เด็กๆก็จะได้เล่นสไลด์กันนี้ฟิวไปเลยค่ะ มาเลยวายอ้าว ลูกเดี๋ยวก่อนนะ แม่กับลูกชายก็เล่นสไลด์ไปนะคะ คุณแม่กำลังอบเค้กให้ลูก เดี๋ยวพอทำเค้กเสร็จนะคะ ก็เป็นเวลาตอนนี้2 ทุ่มพอดี ก็ให้อลิสทำเค้กเสร็จแล้วก็มาจุดไฟรอบกองไฟตรงนี้เลย มียุงกัดนิดหน่อยค่ะ ทุกคนดูไม่เหมาะกับชีวิตในป่าเลยแต่ละคน น้องวายจะโตเป็นวัย teen แล้วนะ ให้น้องวายมา make a wish กันค่ะ เย้ Happy birthday ค่ะเจ้าวายจะมาเป็นวัยรุ่นแล้วนะ ผ่านชีวิตวัยเด็กมาเยอะมากทำเงินได้เป็นหลักแสนเลยค่ะ แล้วเป็นเจ้าของบ้านเช่าแล้วเรียบร้อย ก็โตเป็นหนุ่มเนี้ยบเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือแต่งตัวเป็นวัยรุ่นมากขึ้นเนาะโตเป็นหนุ่มแล้วก็กล้าจะไปทวงค่าเช่า แล้วก็บริหารจัดการอสังหาของตัวเองแล้วค่ะ ไม่ต้องให้ใครออกหน้าแทนและวายบอกว่าผมง่วงนอนมาก โอเค แทบไม่ต้องสืบห้องเดี๋ยวยก trailer นี้ให้น้องวายเลยแล้วกัน ตอนนี้ไอรินกำลังพาไอวี่มาลงอ่างน้ำบ้างนะคะ บรรยากาศในป่ามันสดชื่นเนาะแน่นอนที่ทุกคนคอมเมนต์ว่าจะต้องเอาม้ากลับมานะคะ น้องไอวี่จะเป็นคนเก็บเงินก้อนนั้นเองในวัยเด็กค่ะ ขนาดพี่วายยังสร้างบ้านได้เป็นหลังเลย แค่ม้าตัวเดียวไอวี่จะทำไม่ได้เลยเหรอ ชอบ moment พี่น้องในป่า holiday นี้เป็นที่สุดค่ะอ่ะกินเสร็จแล้วค่ะพี่หนูไปละ เล่นกันก่อนที่วันนี้ไอวี่จะกลายเป็นวัยเด็กค่ะ และเจ้าตัวเล็กบอกว่าง่วงนอนให้น้องนอนก่อนนะคะ ตื่นขึ้นมาเค้กพร้อมอาหารพร้อมเขาก็จะได้เป่าเลย นี่เป็นเวลาแบบว่าพระอาทิตย์ตกกำลังดูดีในป่าแบบนี้มาพร้อมเป่าเค้กน้องกันแล้วค่ะ เล่นน้ำกันอย่างสะใจทั้งวันอ่ะทุกคนตื่นแล้วแล้วก็พร้อมที่จะพาเจ้าตัวเล็กเป่าเค้กแล้วค่ะไอวี่จะกลายเป็นวัยเด็กแล้วนะ Happy Birthday ไอวี่เราก็ไปดูน้องใน CAS กันค่ะอุ้ยหน้าตาดีมาก แม่แม่ปั้นมาดีมากไอวี่ก็โตมาเป็นเด็กที่ชอบฟังเพลงเหมือนพี่วายนะคะ มีหูฟังอยู่ตลอดเวลากลับถึงบ้านน้องแมวเป็นยังไงบ้างให้ไปอยู่กับพี่เลี้ยงมาตรวจกันว่าเป็นอะไร ไม่อยู่แป๊บเดียวป่วยซะงั้น เอารักษาแบบแพงสุดไปเลยค่ะ เจ็บแต่จบ เรามีสระว่ายน้ำอันใหญ่ เฮ้ย เดี๋ยวก็ตายลงไปตรงนี้เพื่อมันไม่มีทางขึ้น โอ้ my god ใช้ได้ยัง ขอบคุณสวรรค์ใช้ได้แล้ว เออ จะมาตายง่ายๆในบ่อบัวหน้าบ้านไม่ได้นะ คนขยันกลับมาถึงบ้านก็คือทำการบ้านค่ะ มีคุณผู้ชมบอกไม่มี EP ไหนที่ไม่สร้าง ใช่ อุ้ยเตียงนอนลายหมีสีฟ้า น่ารัก ดูเหมาะกับความเป็นไอวี่มากอู้รูปนี้เท่มากปะแล้วก็มีโคมไฟสีขาวเล็กๆ น่ารักน่ารัก เราคิดว่าจะกั้นตรงนี้เป็นห้องน้ำในตัวค่ะ จะได้ไม่แย่งกับแม่ๆใช้ อ่ะ สมมุติว่าน้องใช้ลัชขัดผิวอาบน้ำ ตรงนี้เป็นมุมโต๊ะทำงานค่ะ สั่งซื้อโต๊ะที่เดียวกันกับพี่วายเลย แล้วเราก็มาเปลี่ยนสีผนังให้ดูมีสีสันกันเป็นลายก้อนเมฆ เสร็จแล้วห้องไอวี่ค่ะ ค่อนข้างชอบ วันนี้เป็นคืนแรกที่น้องจะนอนห้องนี้นะคะ อาจจะกลัวนิดนึง ฉะนั้นจะลองดูซิว่าพี่วายจะนอนกับน้องในคืนแรกได้ไหม พาน้องเข้านอนเรียบร้อย พี่วายอบอุ่นมาก โอเค ทุกคนก็เข้านอนหมดแล้วนะคะ เหลือแค่แมวกับไอรินที่ตื่นมาทำกับข้าวเตรียมไว้ตอนเช้าให้เด็กๆก่อนไปเรียน กลับมางานที่หนักก็คืองานสวนเนี่ยแหละค่ะ พี่ชายก็คือตื่นมานั่งทำการบ้านมืดๆ ไม่อยากปลุกน้อง เดี๋ยวก่อนที่เด็กๆจะกลับมาเรามาหน้าบ้านกันค่ะว่าจะให้น้องขายของยังไง อันนี้ก็จะใช้ 2 แพ็คด้วยกันนะคะ คือ Home Chef Hustle ซึ่งมันสามารถไป cross pack กับ Backyard Stuff Sub Pack ได้ค่ะ น้องจะต้องมาขาย Summer Drink ด้วยกัน เราก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็ให้น้องมาเท และพออลิสดูแลตัวเองเสร็จอาชีพหลักชีก็ยังต้องทำค่ะ ลงมาใต้ดินมาทำไวน์ด้วย มี 3 ขวดแล้วโหคุณภาพ excellent เอามาบ่มต่อเลยค่ะ You got a good reputation. What? We like to make you a regular contributor rank 5 มีคนเอางานมานำเสนอให้เราเป็นนักเขียนระดับกลางเลยค่ะทำที่บ้านได้ไหมลอง accept job offer นี้ดูกันค่ะ ภายในเสาร์อาทิตย์ที่น้องเปิดเนี้ยให้เวลาลองดูซิว่าถ้าให้เวลา 2 วันซิม เขาจะหาเงินซื้อลูกม้าได้ไหมคะให้น้องมาซ้อมซิมาซ้อมดูซิว่าเราจะทำเลมอนเนดได้ไหมโอ้ตะมูตะมีกำลังผสมเลมอนเนดอยู่นะคะ เดี๋ยวให้น้องลองซ้อมขายดูนะคะว่าทำได้ไหม น่ารักมาก เป็นการ cross pack ที่น่ารักมากเลยค่ะ ปรากฏว่าน้องขายหมดอย่างง่ายดายหมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน และก็ได้ 216 simoleon แบบง่ายๆเลยอะ่ะ พออลิสอาบน้ำเสร็จเราให้อลิสมาเตรียมอาหารสำหรับพรุ่งนี้เช้าด้วยนะคะ เผื่อตื่นมาแล้วยุ่งๆกันก็จะได้หยิบกินจากตู้เย็น นี่ใครกินไม่ทิ้งอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเจอกันเช้าวันต่อไป ช่วงเช้าวันเสาร์เราจะดูแลไอวี่ให้ไอวี่ตื่นมาขายน้ำมะนาวจนกว่าจะเก็บเงินซื้อม้าตัวแรกได้ ซึ่งเรามาเช็คราคาซิว่าเท่าไหร่ 1,000 simoleon ค่ะจัดไป และไอวี่ก็ตื่นแล้วมา อย่างที่บอกค่ะ ช่วงเช้ามาลุยกับไอวี่กันก่อน นิสัยเดียวกันกับไอรีนเลยว่ะทุกคน คือเมื่อกี้ตามหาอยู่ตั้งนานว่าตื่นแล้วน้องไปไหน คือน้องมาที่สวนเฮ้วายก็คือพร้อมแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมซื้อให้น้องวายก็คือโดรนค่ะ โดรนส่วนตัวเผื่อเขาจะถ่าย vlog streaming เลยค่ะ เริ่ม stream เลย โอเค อันนี้ก็เริ่ม stream แล้ว เอาละตอนนี้วายก็กำลัง stream ตัวเองเต้นบัลเล่ต์อยู่ค่ะ ไอวี่ก็กำลังนั่งทานอาหารเช้ากับแม่ไอรีนอยู่นะคะ ทุกคนมีหน้าที่หมดเลยตอนนี้ในบ้านคือไม่มีใครยืนเอ๋ออีกต่อไปเป็นระบบมาก เฮ้ย stream ไป stream มามีคน follow 1,200แล้วว่าเก่งมาก ชื่อร้านว่า Lemon Ivy แล้วกันค่ะ มันวางตรงไหนได้เอ่ย นี่ไงแล้วไอวี่มา mix lemonade กัน นี่จะขายแล้วนะคะสตาร์ทเลยค่ะ เอาใจช่วยไอวี่ด้วยค่ะ ฮัลโหลทำไมไม่มีใครสนใจเราเลย หรือเพราะมันใกล้หาดเกินไปอ่ะอุ้ยมีแล้ว แก้วละ 28 simoleon หรือมันแพงไปวะ รอบแรกได้มา 52 simoleon แล้วทำไมหนูเปลี่ยนเป็นชุดกบคะลูก หนูลงว่ายน้ำคนเดียว หาได้กลัวไหมเพื่อที่จะไปนอนบนนี้ oh my god วิถีเด็กอยากรวยค่ะ วิถีเด็กสู้ชีวิต น่าจะเผลอลบไปแล้วรอบแรกได้ 200 รอบที่ 2 ได้ 52 รอบที่ 3 ได้ 120 แล้วเราก็ค่อยมาลบกับค่าต้นทุนทีหลังค่ะ อ่ะ กลับบ้านกันฝนตกแล้ว กลับมาถึงบ้านตอนนี้ตี 2จะครึ่งทุกคนเข้านอนแล้วนะไอวี่ก็ดูแลตัวเองเข้านอนแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวให้วาย record confident vlog นิดนึงนะคะ ให้ vlog หน้ากล้องแป๊บๆหนึ่งนะคะ สรุปเงินกันนิดนึง วันแรกได้มา ลดต้นทุนในการทำเลมอนเนด2ครั้งก็ประมาณ100กำไร 288 ต้นทุนไม่ต้องนะคะ แม่ออกให้ยังเป็นเด็กเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องรีบนอนใช่ไหมพี่วายก็มาตัดวิดีโอนิดนึงค่ะ6โมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ไอวี่เริ่มเร็วหน่อยค่ะ เราจะได้มีเวลาพาวายไปตามเรื่องค่าเช่านะคะ เงียบเลยเงียบแบบเงียบกริบเลย ลากมาวางทีละแก้วเพื่อที่จะเทไอ้ที่เหลืออยู่ให้หมดนะคะ เพราะว่าทำล็อตหนึ่งมันได้10กว่าแก้วเลย แล้วก็มา start food sale เลยค่ะน้อง นี่วางเรียงรายอยากขายก็อยากขายช่วยไอวี่ด้วยวิดีโอ YouTube ไว้ได้เงินวันละ 500 กว่าเลยเหรอเยอะมาก คนซื้อเยอะเหมือนกันนะ Poppy is running away oh my god Poppy running away 3 รอบแล้วนะตั้งแต่เล่นมา เริ่มขายดีขึ้นแล้วค่ะ พอแดดออกตอนเที่ยงนะคะ ใกล้หมดแล้วลูก เดี๋ยวเรามาลดราคาลงเหลือ 50% นิดนึงค่ะ จะได้ออกเร็วหน่อย แก้วละ 21 simoleon แค่นั้นเองค่ะ หนูลดจาก 28 เลยนะเนี่ยอู้เข้ารัวๆเลยค่ะ รอบนี้ เอาละซื้อไปหมดแล้วค่ะ นี่มากินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาโต๊ะเก้าอี้มีให้นั่งถามว่านั่งไหมยืนคุยกันค่ะสรุปว่าอาทิตย์นี้ไอวี่น่าจะยังไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยมาขายตอนเลิกเรียนวันจันทร์ก็ได้ค่ะเท่ากับว่าเสาร์อาทิตย์น้องได้ 574 แม่ๆก็มาชื่นชมน้องนะคะ ได้ครึ่งนึงแล้วลูกเกือบจะซื้อม้าพันธุ์ดีๆได้แล้ว อีกแค่สัก 2 วันก็น่าจะได้แล้วนะคะ คิดว่าให้น้องมาซ้อมบัลเล่บ้างดีไหมอู้ motor skill ของไอวี่เลเวล4แล้วค่ะ เร็วมากอยู่นะ ได้เงินซื้อม้าเสร็จคิดว่าทุกอย่างจบใช่ไหมไม่จบไอวี่ต้องหาเงินซื้ออุปกรณ์ซ้อมม้าอีกค่ะ พวกถังต่างๆ ที่ต้องมาซ้อมม้าอ้อมถังอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวหน้าวายทำไมเป็นสิวหรอ หลังจากอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็ให้ดูแลผิวหน้านิดนึงค่ะอ๋อหอใช่วายเป็นสิวจริง ๆ ด้วยค่ะ เป็นธรรมดาของวัยรุ่น Gold Facial อู้อันนี้ดูดีจัง มาร์กด้วยทองไปเลยค่ะ เรามันระดับมาร์กด้วยทอง มาร์กด้วยทองเอามา 2 อัน เอาความชุ่มชื้นมาสัก 3 อันติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว เอาละการบ้านเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผ่อนคลายร่างนิดนึงน้องไอวี่ก็หลับไปแล้วนะคะเลยมาดูแลพี่วายตรงนี้ค่ะ และตอนนี้ก็เอาทองมามาร์กหน้าแล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่หล่อก็ให้มันรู้ไปใช่ไหมพรุ่งนี้จะวันจันทร์ตี 3แล้วลืมให้ไอวี่ทำการบ้าน เอ๊ะ ลืมอ่ะ เดี๋ยวไอวี่ตื่นมาประมาณตี 4ตี 5ทำก็น่าจะทัน Oh my god ที่เขาติดค่าเช่าเราเขาจ่ายแล้วค่ะ บวกกับจ่ายย้อนหลังด้วย เขาจ่ายมาแล้ว 1,025 simoleon แต่มันยังไม่เข้ามาในบัญชีบ้านค่ะ เราต้องไปเก็บเอาในมือถือค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตี 5แล้วทั้งคู่ต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนอ่ะทุกคนกินข้าวในห้องอาหารพร้อมหน้า พร้อมกับวิวน้ำตกด้านนอกชิลมาก คือบ้านนี้อยู่ด้วยกันแล้วเป็น moodlet สีฟ้าหมดเลยอ่ะแบบมีความมีแรงบันดาลใจสูง bye bye เจอกันตอนเย็นนะคะไอวี่แล้วไอวี่ก็มาขายน้ำมะนาวต่อลูกตอนนี้มี 574 ในบัญชีแล้ว เราก็คิดว่าให้ไอวี่เปิดบัญชีตอนนี้เลยดีกว่าค่ะ ก็ฝากไป 574 เลยค่ะอ่ะไหนๆก็อยู่บ้านกับอลิส2คนแล้วค่ะ มาดูแลเรื่องไวน์เราบ้างสิเปิดร้านขายไวน์ซะหน่อยแม้วันนี้อยู่บ้านคนเดียวขำๆเนอะหาเงินมาเติมซะหน่อยเหลือแค่49,000แล้ว เฮ้ย รูปครอบครัวก็อัปเดตแล้วนะคะ ที่ผนังหน้าเหมือนไม่อยากถ่ายรูปเลยแมวแต่ละตัว ค่าไฟ 28,000เห็นไหมเราไม่ได้พูดเล่นเข้ามาแล้วค่าไฟ วางเรียงรายซิบางคนเขาก็ซื้อเป็นขวด บางคนเขาก็ซื้อเป็นแก้วค่ะองุ่นมีอีกเยอะมาก แล้วคุณภาพขององุ่นเราคือ excellent มาก อุ้ย skill การทำไวน์องุ่นของอลิส max แล้วค่ะ เต็มแล้วเลิศเลิศอลิสกำลังเดินทางเชื่อมใต้ดินเพื่อขึ้นมาที่ shop ไวน์ของเรานะคะไต่ขึ้นมาก็จะอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์พอดีไวน์กับไอวี่ดูแลตัวเองไปก่อนนะลูก เดี๋ยวช่วยแม่เปิดร้านไวน์แป๊บหนึ่งอู้มีคนซื้อไปเยอะมีเงิน 55,000แล้วค่ะ เร็วมาก ไม่มีคนดูหน้า shop ไม่เป็นไรไว้ใจลูกค้า ลูกค้าก็จะเอาเงินใส่กระป๋องไว้ให้เราค่ะ ในเมื่อร้านมัน run เองได้ให้ไอวี่มาเข้าห้องน้ำนิดนึง เพื่อที่จะมาเริ่มขายน้ำมะนาวหางบประมาณซื้อม้าต่อจ้ะเปลี่ยนเป็นขาย citrus swig บ้างไหมใ 95 อ่ะ เจ้าตัวเล็กของเราทำการเทน้ำมะนาวสูตรใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้เงินก็เข้ารัวๆเลย เพราะว่าอลิสก็ run shop ไวน์ไปด้วย ทางเราก็จะขายอันนี้ไปด้วยจะ bug หรือไม่ มาค่ะ ใครที่ซื้อไวน์เสร็จแล้วหิวน้ำก็มาซื้อน้ำมะนาวหนูได้นะคะ มะนาวไทยแท้เลยค่ะ เดี๋ยวรอบนี้ขายกำไรประมาณ 25% ก็พอมั้งคะ เพราะว่ามันดึกแล้วอะใครจะมากินน้ำมะนาวเวลานี้ใช่ไหมแต่ตี 1แล้วน้องต้องนอนแล้วนะคะ ไม่เป็นไรถ้างั้นก็เลิกร้านไปค่ะรอบนี้วันจันทร์ได้มาอีก 186ไอวี่ทำการบ้านแล้วพี่วายก็มาช่วย โอ้ยน่ารักอะไรอย่างนี้วายทำการบ้านเสร็จแล้วเย้เก่งมาก แล้วก็เก็บเนื้อแกะไว้ให้เด็กๆ คิดว่าน้องควรลาโรงเรียนแล้วก็ rags to riches ให้มันจบไปให้มันได้ค่าม้าไปค่ะ เท่ากับตอนเย็นที่ผ่านมาไอวี่ได้เงินไป 90 simoleon อะฝากเข้าไปให้น้องอีกค่ะ 90 เท่ากับตอนนี้ไอวี่ก็มีในบัญชี 664 แล้วค่ะวายอารมณ์ไหนลูกอยู่ดีๆก็มาดูแลพืชผักสวนครัวที่บริษัทอู้นี่คือวิวตอนเช้าของห้องแม่ๆหรอ ทุกคนดูดีมาก แดดคือเข้าเต็มๆ จ่ายค่าไฟไปแล้วเหลือเงินอยู่ 29,000 ตายละชีวิต เดี๋ยวให้ลิสดูแลตัวเองแล้วก็มาทำไวน์ต่อยาวๆเลยค่ะ แล้วก็บ่มไว้แล้วก็ขายหน้าบ้าน เท่ากับว่าวันนี้ไอวี่จะอยู่บ้านกับอลิสนะคะ ผู้ซึ่งป่วย และไอวี่ก็คงจะหาเงินทั้งวันให้คุ้มกับที่ลาเรียนไปค่ะ1วันกำลังเครียดกันเรื่องหาเงินเข้าบ้านน้องวายก็มาช่วยชีวิตอีกแล้วค่ะ vlog ของน้องวายทำเงินได้ดีมากเป็นผู้โด่งดังท่านหนึ่งไหนๆได้ลาโรงเรียนและ 10 โมงอยู่บ้านแม่ก็ทำไวน์อยู่ใต้ถุนน้องก็มาขายหน้าบ้านช่วยกันค่ะช่วยกัน ต้องหัดขี่ตั้งแต่วัยนี้แหละค่ะถึงจะโตไปขึ้นไปเป็นแชมป์ได้ ซื้อน้องหน่อยเถอะได้โปรด รอบนี้เป็นกำไรล้วนนะคะ เพราะว่าหักต้นทุนจากเงินรอบแรกไปแล้ว หมดแล้วค่ะเย้ขายหมดแล้ว และข่าวดีอีกอันนึงคือน้องวายเป็นเด็กเกรด A โอ้มีแต่ข่าวดีๆ EP นี้ ตอนนี้ไอวี่ได้ 972 แล้วเฮ้ยอีกไม่เท่าไหร่ มีคนโทรมาหาวายในขณะที่กำลังมาร์กหน้าสีทองอยู่อย่างที่เห็นนี้นั้นฮะเขาบอกว่าเกรดเราดีมาก สามารถเรียนจบเร็วได้กว่าชาวบ้านเขา What น้องวายเรียนจบแล้วอะเรียนจบใน 5 วันอ๋อทำไมทุกอย่างเป็นไปด้วยดีมาก เหมือนผ่านความลำบากมาเยอะดิฉันก็ซูมหน้าน้องจังเนี่ยอุ้ยทำให้อยากเล่นภาค University เลยอะอ๋อโหแล้วทำไมดิฉันไม่ซื้อตอนมันลดราคา มีอยู่ช่วงนึงมันลดเยอะมาก ตอนนี้มันไม่ลดแล้วมัน 1,099 อะPurchase ซื้อล่ะ เราลง mod ใหม่นะคะ มี mod มีอาชีพ K-pop Industry ก็คือ start เป็น trainee โดยไม่ได้รับการจ่ายตังไปก่อนได้ แต่เราอยากให้น้องวายเรียนมหาลัยให้จบก่อนนะคะ และแน่นอนอาชีพหลักคือ streaming มาที่นี่ด่วนเลยไอวี่บอกว่าฟันโยกนะคะ ก็เลยขยับใหญ่เลย งั้นเราคิดว่าให้กล้าหาญเหมือนพี่วายแล้วกันดึงออกมาเลยลูก และเป็นเวลาตี 5ของวันพุธที่น้องอุตส่าห์ลาโรงเรียน ฉะนั้นแล้วให้น้องมาลองลงทุนแบบไอซ์ทีดูซิ144 simoleon เลยค่ะว่า หากต้นทุนไปแล้วจะกำไรเยอะไหมล็อตนี้ School for Ivy start in an hour อ้าวเราลาไปแล้วไม่ใช่หรอ ใช่เราลาไปแล้วขายไปแล้วนี่นา โอเคไม่เป็นไรก็คือกลายเป็นเด็กขยันน่ะ ขายก่อนรถโรงเรียนมารับ 80 ทั้งที่ขายยังไม่หมดเลย ซึ่งกลับมาจากโรงเรียนมาขายต่ออีกรอบได้ค่ะให้น้องไปโรงเรียนก่อนค่ะ ไปไปไปเอ้า อาหารหมด โอ้ยลืม เดี๋ยวแมวตุย เดี๋ยวแมวตุยค่ะ ไอวี่ลูก ไอวี่ หนูไม่ต้องมาถูตรงสวนฮัลโหลเอ็นดูน้องถูสวนด้วยจนสะอาด สิวหายแล้วค่ะพี่วายหน้าใสกิ้งแล้ว มีคนมา follow เร็วมาก จะ 2,000 sub แล้วว่าตอนนี้วอตมีชื่อเสียงเพราะสอนการบ้านน้อง ตอนนี้ไอวี่ก็มาทำ school project นะคะ เดี๋ยวให้วายช่วยนะอ้าวสู้เขาทั้งคู่ช่วยน้องค่ะ ไอวี่บอกไปก่อนนะ เดี๋ยวไอวี่โปรเจกต์หนูปล่อยพี่วายทำคนเดียว พี่วายก็แสนดีเนาะ น้องไปนอนแล้วก็ทำให้น้องเฉยเลยค่ะ อ้าว Inception ว่ะ The Sim เล่น The Sim <laughs> น้องวายก็เล่นเกม The Sim น่าจะเป็น The Sim 1 นะคะ เราจะยังไม่สรุปเงินของไอวี่นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าจะให้น้องขายอีกสักรอบหนึ่งวายก็นอนพอแล้วนะคะ มาเตรียมตัวรอสมัครมหาลัยกันก็ดูแลตัวเองนิดหน่อยค่ะ เฮ้ย สามารถ super sale ได้เป็นพันเลยเหรอ งั้น super sale ให้หมดเลยค่ะ super sale ทุกแถวไปเลย และไอวี่ไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวกลับมาขายน้ำมะนาวอีกรอบนะลูก วันนี้ฟ้าครึ้มจริง เงิน royalty ที่เข้าบัญชีบ้านมาจากวายเยอะมากเลยอะวันละพันกว่าแล้วค่ะตอนนี้วายตอนนี้ผิวเนียนใสสมกับค่ามาร์คทองคำดิฉันมาก ไหนๆวันนี้วายก็ว่างแล้วเดี๋ยวเราลืมอะลืมไปเลยลืมเก็บค่าเช่า แล้วก็ manage rent นี่ไงคะ collect 1025 นี่ไง เข้ามาแล้ว 1025 ค่ะ กลับมาก็เจอไอวี่พอดีเลยพี่วายก็มาทักทายน้องก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วอันต่อมาที่ต้องช่วยกันก่อนที่จะไปขายน้องขายน้ำเลยคือสิ่งเนี้ยทำไม่เสร็จสักทีมันเลยไอวี่เรามาขายล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วก็เลิกแล้ว เราคิดว่าน่าจะได้แล้วค่ะ หลังจากขายล็อตนี้ ซื้อหนูหน่อยเถอะค่ะ ซื้อหนูหน่อยเดี๋ยวหนูลดราคาเลยเพราะว่าหนูอยากรีบขายให้ออกค่ะเหลือ 75%แค่นั้นเองค่ะหุยเดี๋ยวมีคนซื้อแล้วก็มาเล่นกับแมว คุณคะแยกประเด็นให้ออกด้วยค่ะดิฉันขายน้ำมะนาวค่ะ ไม่ได้เป็นคาเฟ่แมวนะคะ น้องปวดฉี่มาก ช่วยไม่ได้แฮะ คงขายได้แค่นี้แล้วค่ะ ถึงขีดจำกัดและ 210 โอเคเลย สรุปแล้วน้องได้กำไรถึง 571 คือหลังลดต้นทุนออกไปแล้วอะค่ะ ดูซิมีเงินเท่าไหร่ 1,543 ดีใจด้วยวี่ซื้อลูกม้าได้แล้วค่ะอ๋ออลิสอายุเยอะขึ้นเยอะแล้วค่ะทำไวน์ได้ 2 ขวดบอกปวดขา คนอื่นนอนหมดแล้วเป็นเวลาตี 4เวลาทำมาหากินของวายค่ะ นั่งตัดวิดีโอ ในวันที่ฝนตกวายก็เลือกที่จะซ้อมบัลเล่ต์อีกแล้วนะคะเฮ้ยเราลืมได้ไงไอวี่มีเงินซื้อม้าแล้วก็ต้องซื้อม้าค่ะ ฝนตกก็ต้องซื้ออ่ะมา เราก็จะซื้อดอเรียนแล้วกันค่ะ ลูกม้าตัวแรกของเจ้าไอวี่ให้ชื่อปีโป้แม่น่ารักดีม้าตัวแรกของไอวี่เจ้าปีโป้มาแล้วค่ะเอาป้อนนมแล้วค่ะ อุ้ยป้อนนมแล้วน่ารักมาก เฮ้ยน้องม้าทำไมมาฉี่ตรงนี้เราลืมล็อกเนอะ <laughs> เสร็จแล้วก็ให้อลิสช่วยแปรงขนให้เขานิดนึงค่ะ เพราะว่าเด็กทำไม่ได้อะวายบอกว่าตอนนี้เครียดมากรอผลจากมหาลัย ก็คือมีความเป็นวายมาก คนอื่นเขากินข้าวในห้องกินข้าวธรรมดา แม่เพิ่งทำกับข้าวเสร็จ วายมาจัดโต๊ะในห้องอาหารค่ะ คือยังไงคือมันต้องหรูเหรอลูกกินธรรมดาไม่ได้เหรอ แล้วก็ไหนๆไอวี่ก็กำลังฝึกงานเรื่องการขายของอยู่นะคะอ่ะเคลียร์โต๊ะเสร็จแล้วก็สต็อกไวน์เลยจ้า เร่เข้ามาไวดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ หุยหุยหุย1,600กับ260 นี่รูปครอบครัวอันใหม่ มีน้องม้าในนี้ด้วยแล้วนะ ไอวี่ก็กอดรักเชียว วายติดการออกกำลังกายมากค่ะ หรือจะเปลี่ยนเป็นคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาให้วายดีคะเนี่ย ชอบออกกำลังกายเหลือเกิน กลับมาบ้านก็เกิดเหตุไม่คาดคิดเลยค่ะ ไฟไหม้วายกำลังทำกับข้าวอยู่ นี่วายวายดับไฟตัวเองก่อน แม่บอกตกใจมาก ขวัญเอ่ยขวัญมานะลูก โอ้ในที่สุดวายก็ได้เข้ามหาลัยแล้ว แล้วเราก็มาลงทะเบียนกันค่ะวิ fine art ดูเหมาะกับวายมากเลยนะ สามารถเป็น freelance artist ได้ เป็น musician ได้ ซึ่งก็กำลังฝึกเปียโนอยู่ เป็นสไตลิสต์ก็ได้โอ้วิชาเลือกให้เรียน Media Production Effect ไหมเพราะว่าวายทำ vlog เยอะมาก สรุปให้น้องวายเรียน fine art นะคะ เรียน at home ค่ะ เรียนที่บ้านค่ะ อ๋อ ค่าเรียนน้องวายได้ทุน เฮ้ย น้องวายได้ทุนจากการที่เรียนมัธยมได้ดี และได้ทุนที่เราสมัครไปตอนแรก สรุปจากตอนแรกจะเป็นพันเหลือแค่ 260 นี่ด้วยในที่สุดก็ได้admit เข้ามหาลัยแล้วค่ะ การบ้านมันหลายวิชามาก อ่ะทำเสร็จ 1 วิชาค่ะ เริ่ม stream ตอนตัวเองทำการบ้านเลย แล้วก็ทำวิชาที่ 2 ด้วยเลยค่ะพี่วาย มาดูวาย stream ตอนทำการบ้านกันได้ อ่ะ stream ตอนนอนให้ดูด้วย งานเยอะจริงตอนนี้ที่ทำเสร็จมีแค่ brush work แล้วก็เริ่ม drawing ไปได้แค่ 25% my god และการบ้านก็เสร็จไป 2 อย่างแล้วค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือ presentation นะคะ ว่าจะเอาอะไรไป present เขาวายอาจจะเครียดๆนิดนึงนะช่วงเนี้ย Y is off to class ค่ะ น้องวายไปเข้าเรียนละเท่ากับว่าตอนนี้ที่ต้องรีบก็คือมีแค่ presentation อันนี้กับการบ้าน 1 อันที่จะเกิดขึ้นในอีก 10 กว่าชั่วโมงนี้ โอ้โห คิดผิดคิดถูกเนี่ยให้เรียนมหาลัยวิ presentation วายเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กำลังมาร์กหน้า เฮ้ย เสร็จแล้วสวยมาก look great จริง ๆ ตอนนี้กำลังซ้อมนำเสนอ ไอวี่มานั่งฟังให้อ่ะ ไอวี่มาเป็นผู้ชมให้นะคะ คือวายต้องเลือกระหว่างนอนกับกินค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องเลือกนอนก่อนเพราะอีกแค่ 4 ชั่วโมงคลาสจะถึงแล้วอะและที่สำคัญมากวันนี้ระหว่างที่วายนอนพักก่อนจะทำการบ้านนะคะ คือว่าจะต้องให้ปิโป้เนี่ยมีเลเวลของความเชื่องอยู่ที่เลเวล5ค่ะ เพราะว่าเราจะ age up เขาแล้วนี่ไง พูดถึงก็เลเวล5แล้ว แปลว่าปิโป้สามารถ age up เป็นผู้ใหญ่ให้น้องได้ขี่ได้แล้วค่ะ แมวก็มีโบ ม้าก็ต้องมีโบค่ะ เย้ปีโป้โตแล้วค่ะ แต่ไม่ทันละไอวี่เข้านอนไปเสียแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มฝึก เพราะเราต้องหันมาดูแลวายด้วยค่ะมีการบ้านในอีก 22 ชั่วโมง ไม่คิดว่าจะวุ่นวายขนาดนี้การเรียนมหาลัยอ่ะเออวายได้นอนอย่างนิดอย่างละหน่อย ข้าวก็ไม่ค่อยได้กินแต่ภารกิจต่อไปที่จะเกิดขึ้นใน EP หน้าคือเราจะต้องให้วายมาช่วยหา flow เข้าเงินครอบครัว ได้เดือนละอย่างน้อย 5-6 หมื่น เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 30,000 แล้วนะคะ บ้านหลังเนี้ยและเราจะให้วายเป็นคนจัดการเรื่องนี้ค่ะ ใช่ในขณะที่เรียนอยู่เนี่ยแหละจะทำยังไงวะ เข้าทุกคาบไม่ทราบสักเรื่องแต่ว่าหน้าต้องฉ่ำนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่คนใน stream ได้เห็นวายทำกับข้าว Live Action ค่ะวายต้องหาเงินให้ที่บ้าน ฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องถ่ายวิดีโอค่ะ ถ่าย vlog ลงเพื่อเอาเงินเพิ่มแต่ละวันน่าสงสารเขานะคะ อ่ะวิดีโอเสร็จแล้ววายมานอนด่วนเลย และที่ประจำของชีในการทำการบ้านก็คือใส่ชุดกบนั่งริมสระค่ะ เป็นตะมุตะมีโอเคค่ะ แล้วก็ go for energetic right จะได้สร้าง skill กันสักทีค่ะ ไป และดูท่าน้องสิคะในการขึ้นม้าครั้งแรก โอ้โห ใช่ก็มีตาเหลือกด้วยความกลัวนิดหน่อยค่ะ ธรรมดา พี่วายก็ตาเหลือกยิ่งกว่านี้อีก แต่นางดูทรงตัวได้ดีกว่านะ เนื่องจากเพราะสนิทกับม้าตั้งแต่เด็กด้วยมั้งคะ skill ขี่ม้าอยู่ที่ 45% ทำไมมันช้าอย่างนี้ ไอวี่ลูกหนูมาอีกฟากหนึ่งของเมืองแล้วอะแต่ไอวี่ไม่ joy ว่ะ ตอนนี้ไอวี่ทั้งง่วงและหิว ฉันทรมานเด็กอีกแล้ว โอเค ทั้งคู่กลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าไม่สบายตัวแล้วทั้งคู่ ไม่รู้ทำไมไอวี่ง่วง เดี๋ยวให้ไอวี่งีบแป๊บหนึ่งก่อนไปขี่ม้าถึงเลเวล2ตามจุดประสงค์ของเราค่ะ คือปีโป้สกปรกอะปีโป้ทนเอาหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวขอให้น้องถึงเลเวล2แล้วเราจะให้คนมาดูแลน้อง จะเลเวล2แล้วใกล้แล้วสู้เขาทั้งคู่อู้ขี่ดูดีขึ้นนะเนี่ยทั้งคู่เลยเลเวล2แล้วค่ะ เย้ แล้วก็ endurance ได้เลเวล3ด้วยค่ะ แต่ไอวี่หน้ายังถูกกลัวๆอยู่นะคะ เอาละค่ะก็จบ EP นี้ลงตรงนี้เพราะเราทำทุกอย่างครบสำเร็จแล้วค่ะ เหลือ EP หน้าสิ่งที่ต้องคิดเยอะมากจริงๆ คือจะทำยังไงให้วายหาเงินก้อนให้ที่บ้านได้เดือนละ 50,000 และจะทำยังไงให้อลิสมี income เพิ่มได้ แล้วพี่วายจะเรียนจบอย่างราบรื่นไหม เพราะว่ามีอะไรต้องทำเยอะมากค่ะ และน้องไอวี่จะสามารถพัฒนา skill การขี่ม้าไปสูงๆ และหาวิธีเก็บเงินซื้ออุปกรณ์ train ม้าต่างๆ ได้หรือไม่เจอกันใน EP ต่อไปขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามและการรอคอยค่ะ ขอให้มีความสุข be happy and healthy เจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกคนบ๊ายบาย